มาเข้าสู่บทที่ 75 ดีกว่า 75 ไหนๆก็โอเค ในที่สุดเราก็ได้มาถึงบทที่เป็นเรื่องของ some กับ any แบบเต็มตัวนะครับบทของ some กับ any แบบเต็มตัวอ่ะแป๊บนึงนะครับ ผมเช็คแป๊บหนึ่งโอเคอ่ะ some กับ any ต่างกันยังไงนะครับ ต่างกันง่ายๆ แค่ some เนี่ยจะใช้ในรูปของประโยคบอกเล่า บอกเล่า any เนี่ยจะใช้สำหรับประโยคปฏิเสธ กับคำถามครับ ถ้าเป็นเรื่องทั่วไปบอกเล่าใช้ some any คือประโยคปฏิเสธหรือคำถาม ทั้ง some และ any นะครับ จะแปลว่าบ้างใดๆ หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือการบอกว่ามีนั่นแหละนะ แต่ว่าอ่ะเช่นยกตัวอย่าง some เนี่ยจะใช้สำหรับแบบอะไรที่มันหลาย ๆ อย่างเนาะ some กับ any เนี่ยมักจะใช้ในคำนามที่มีหลายอย่างนะมีหลายอย่างนะครับ แต่นี่เนี่ย any จะใช้กับประโยคปฏิเสธกับคำถาม เดี๋ยวเราจะเข้าใจเรื่องของการใช้เรื่องของมันมากขึ้นเนาะ คือมันไม่ได้มีคำแปลที่แบบแปลว่าอย่างนี้เท่านั้น มันแปลได้หลายแบบเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะดูเรื่องบริบทของมันเข้ามาด้วยเนาะ ทีนี้มันก็จะมีประโยคคำถามบางแบบที่ใช้ some ได้ ประโยคคำถามบางแบบที่ใช้ some คือประโยคที่คำถามแบบเสนอ หรือว่าขอนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ ผมพาดูในหนังสือเลยดีกว่านะ มาดูกันบทที่ 75 นะครับ โอเค some หลักๆ ใช้ในประโยคบอกเล่านะครับ กับ any ใช้ในประโยคปฏิเสธ และคำถามนะ เช่น คนที่บอกว่า I've got some money ฉันมีเงินอยู่ประมาณหนึ่ง เห็นไหม some ไม่ได้แปลว่าฉันมีเงินอยู่บ้าง ฉันมีเงินอยู่ประมาณหนึ่ง ฉันมีเงินอยู่นิดหน่อย อะไรอย่างนี้นะครับ ในฝั่ง any เขาบอกว่า I haven't got any money เห็นไหม any ในที่นี้ครับจะแปลประมาณว่าแบบไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวอะไรเงี้ย ก็คือ any เนี่ยจะใช้กับประโยคปฏิเสธ some ใช้กับประโยคบอกเล่านะครับ อันนี้คือการแยกแบบคร่าวๆนะอ่ะยกตัวอย่างกันต่อครับ I'm going to buy some clothes ฉันจะซื้อเสื้อผ้าสักหน่อย เห็นไหม some บวกด้วย some เนี่ยจะตามมาด้วยคำนามนะครับ ซึ่งมักจะเป็นคำนามพหูพจน์นะ I'm going to buy some clothes ฉันจะซื้อเสื้อผ้าสักหน่อยนะแสดงว่าไม่ได้ซื้อตัวหนึ่งนะครับก็จะซื้อเสื้อผ้าสักหน่อยอาจจะ 2 ตัว 3 ตัวประมาณนี้ กับ I'm not going to buy any clothes ฉันจะไม่ซื้อเสื้อผ้าเลย เห็นไหม อันนี้ any ก็บอกว่าแบบโอเค จะไม่ซื้อเลย แต่ any มักจะอยู่กับประโยคปฏิเสธนะครับ There are some ice in the fridge. มีน้ำแข็งอยู่ประมาณหนึ่งในตู้เย็น There isn't any orange juice in the fridge. ไม่มีน้ำส้มเลยในตู้เย็นนะครับเห็นไหม any จะตามมาในประโยคปฏิเสธนะ We did some exercises. พวกเราทำการออกกำลังกายเนาะพวกเราออกกำลังกายประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น we didn't do any exercises. พวกเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับ โอเค มา อันนี้คือเรื่องของประโยคบอกเล่านะกับประโยคปฏิเสธ ทีนี้ก็จะมี any กับ some ในประโยคคำถามด้วย เช่นคำถามส่วนใหญ่เนี่ยทั้งหมดไม่เกือบไม่ทั้งหมดคำถามส่วนใหญ่ใช้ any เช่น Is there any ice in the fridge? มีน้ำแข็งไหมในตู้เย็นนะ Has he got any friends? เขามีเพื่อนไหมนะแล้ว Do you need any help? คุณต้องการความช่วยเหลือไหมนะ Have you got any money? คุณมีเงินไหม ทีนี้ก็จะมี some อย่างที่ผมบอกเมื่อเราเสนอสิ่งของให้ผู้อื่น หรือเมื่อเราขอนะครับ เช่น Would you like some coffee? เวลาแบบเราเสนอให้คุณต้องการกาแฟสักหน่อยไหมนะอีกคนก็บอกว่า yes please นะ หรือเวลาขอเช่น Can I have some soup please? ผมขอซุปสักหน่อยหนึ่งได้ไหม เวลาแบบเราไปกินข้าวอย่างเงี้ย แล้วเราอยากได้ซุปสักหน่อย Can I have some soup please? เนาะขอแบบสักหน่อยหนึ่ง Yes, help yourself. Can you lend me some money? คุณให้ผมยืมเงินสักหน่อยได้ไหม Sure, how much do you need? ได้ดิ ต้องการเท่าไหร่ล่ะนะแล้วก็ some กับ any ที่ไม่ได้ตามด้วยคำนาม เช่น I didn't take any photographs คือทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันจะ some any ตามด้วยคำนามถูกไหม ก็จะมีแบบที่ไม่ตามด้วยคำนามเหมือนกัน แต่ผมมั่นใจว่าทุกคนเข้าใจได้แน่นอนI didn't take any photographs. ผมไม่ได้ถ่ายภาพเลยเนาะอันนี้ I didn't take แสดงว่านี่เป็น tense อะไรครับ เป็น past simple tense เนาะเป็นเรื่องราวในอดีต อันนี้กำลังเล่าเรื่องเล่าอยู่ I didn't take any photographs. ผมไม่ได้ถ่ายภาพเลย but แต่ Anne took some. Some ในที่นี้คือ some photographs ครับ คือไม่ต้องพูดเยอะเนาะ เรารู้กันว่าหมายถึงเรื่องของการถ่ายภาพ เพราะฉะนั้นย่อลงมาไม่ใช้คำฟุ่มเฟือยนะ อันนี้เราน่าจะผ่านมาหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้นเราน่าจะ get ง่ายๆเลยนะครับ You can have some coffee. คุณสามารถ คุณสามารถทานกาแฟได้นะ But I don't want any. แต่ผมไม่ต้องการกินกาแฟนะ ผมก็ไม่ต้องการกาแฟ Any ก็คือ any coffee นะครับ เห็นไหมประโยคปฏิเสธจะใช้กับ any ประโยคบอกเล่าจะใช้ some นะครับ I've just made some coffee. ผมเพิ่งทำกาแฟซะหน่อยอ่ะ Would you like some? คุณต้องการซะหน่อยไหม เห็นไหม ถ้าเป็นการเสนอให้เราใช้ some นะครับ หรือ some coffee นั่นแหละ Where's your luggage? พวกกระเป๋าเดินทางพวกสิ่งของคุณอะอยู่ไหน I haven't got any ก็คือ I haven't got any luggage ผมไม่มีพวกแบบสิ่งของหรอก Are there any biscuits? มีบิสกิตซะหน่อยไหม Yes, there are some in the kitchen. There are some ก็คือ some biscuits นะครับ แต่ว่าเขาไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องใช้คำฟุ่มเฟือยคำซ้ำมาก ก็เลยบอก there are some in the kitchen นะครับ ทีนี้ก็จะมีพวกที่ว่า something นะครับ stress ไปที่คำหน้านะครับ something somebody นะครับ หรือ someone นะครับ something เนี่ยใช้กับสิ่งของ เช่นอะไรบางอย่างเนาะ บางอย่าง somebody กับ someone เหมือนกันแปลว่าบางคนนะครับ She said something เธอพูดบางอย่างนะ I saw somebody ฉันเห็นบางคน หรือเห็นฉันเห็นใครบางคน หรือ I saw someone ก็ได้ Would you like something to eat? คุณต้องการอะไรบางอย่างที่จะกินไหม Quick, somebody's coming. เร็วๆเข้า มีใครบางคนกำลังมานะกลับมาฝั่ง any anything นะครับก็เป็นใช้กับสิ่งของเหมือนกันเนาะแต่ว่า anything ก็จะเป็นแบบประโยคปฏิเสธหรือประโยคคำถามเนาะแต่ก็จะเป็นประมาณแบบอะไรเลยหรืออะไรบ้างเนาะความหมายแบบจะประมาณนี้นะ ถ้าแบบแปลเป็นภาษาไทยนะ anybody หรือ anyone ก็คือเป็นใช้กับคนนะก็คือเรื่องใครเลยใครบ้างอันนี้คือถ้าแปลภาษาไทยนะ เช่น She didn't say anything. เธอไม่ได้พูดอะไรเลยนะกับ I didn't see anybody. ผมไม่เห็นใครเลย หรือ anyone ก็ได้ I didn't see anyone. Are you doing anything this evening? คุณจะทำอะไรไหม คุณจะทำอะไรไหม หรือคุณจะทำอะไรบ้างเนาะคืนนี้ Are you doing anything this evening? คุณจะทำอะไรคืนนี้ คุณจะทำอะไรไหม เออ ถ้ามันจะทำอะไรอย่างเดียวเนี่ย ก็เป็น What are you doing เนาะ Are you doing anything this evening? คุณทำอะไรไหมเนาะคืนนี้ Where's Ann? Ann อยู่ไหนล่ะ Has anybody seen her? มีใคร ได้เห็นเธอบ้างไหมนะครับ โอเคจำไว้แล้วกันว่า some ใช้กับประโยคบอกเล่ากับการเสนอหรือขอบางอย่างนะ any ใช้กับปฏิเสธแล้วก็คำถาม แค่นี้เลย แค่นี้เลยนะ จบได้เลยบทนี้นะครับไปะลองทำแบบฝึกหัดดูไม่ยากนะครับ ลองทำดูนะ